สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมพระสมเด็จ เนื้อผงเจตุพูด ผงอิทธิเจ หลวงพ่อบุญชูวัดหัวว่าวนะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จรุ่นแรกเลยนะครับ แต่จะสภาพจะดูง่ายเลยครับตรงนี้เป็นพระองค์ครูครับ เนื้อหามวลสารจัดจ้านเลยเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยนะนี่มีเขาโครงเป็นพระสมเด็จพิมพ์3ชั้น แล้วก็จะมีรัศมีนี่แหละถ้าองค์คมชัดจะมีรัศมีอยู่ที่พระพักตร์ของท่านในซุ้มอยู่พระสมเด็จจะอยู่ในซุ้มครอบแก้วนะครับนะและเนื้อนะครับเนื้อเนี่ยเนื้อผงอิทธิเจผสมผงเจตุพูดเลยครับเนี่ยจะเป็นเนื้อจะออกจะมีความเก่าแล้วก็แห้งนี่จะเขียนว่าวัดหัวว่าวนะครับสิงห์บุรีนะท่านผู้ชมเจอที่ไหนอย่าให้ปล่อยหลุดมือไปได้เลยนะครับเนี่ยหายากนะครับ ของเก๊มีนะครับ ของเทียมเลียนแบบมีนะครับ เนื้อพระเขาจะออกแน่นๆ จะไม่แห้งไม่เก่าอย่างนี้นะครับ จะไม่มีแห้ง เนื้อพระจะเป็นแน่นๆ แล้วก็จะมีกลิ่นยาวิทยาศาสตร์นะครับ ชาวหาระวังนะครับดูให้ดีครับเนี่ยนี่คือเนื้อองค์ครูเลยครับเนี่ยดูเป็นเนื้อองค์ครูเลยครับเนี่ยต้องเป็นโซนนี่ฮะปิดตารุ่นแรกก็เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นพระปิดตานะฮะก็ทรงตรงเนื้อก็ต้องโซนอย่างนี้นะครับเนี่ยมีความแห้งของมวลสารอันไหนที่ผ่านใช้ช้ำมาปุ๊บเนื้อก็จะจัดนะครับเนี่ยอันนี้เจ้าของใช้มาช้ำมานะครับเนี่ยเนื้อจะจัดดูง่ายครับดูง่าย ดูกันเป็นภูมิคุ้มกันกันไว้ครับนะครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะหาพระองค์ใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ